สวัสดีครับนาครับผมน้าโรจน์นะครับ วันนี้ก็ แวบ งานที่ร้านมาอีกหนึ่งวันนะครับ ช่วงเช้า ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ บ่อตกปลานะครับไพล็อท นะครับ บางนานะครับ ก็ สภาพบ่อเดี๋ยวสถานที่เนี่ยเดี๋ยวช่างภาพก็จะ ถ่ายให้เห็นนะว่าที่นี่เนี่ยมีบ่อตกปลาหลายบ่อมาก เท่าที่ผมเห็นเนี่ย ประมาณ8บ่อเข้าแล้ว8-9บ่อเข้าแล้วนะครับ แต่ละบ่อก็จะมีบ่อกระพงนะครับบ่อปลาชะโด บ่อปลาเทพา อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราตามดูว่าช่วง เช้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะทานข้าวกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะ ออกตกปลากันคันเดียวนี่แหละนะฮะไม่รู้ว่าจะได้ปลาอะไรมาถ่ายวิดีโอบ้างนะฮะวันนี้นะฮะ เรื่องหลักๆก็คือสายมา test นะฮะสาย PE1 สาย PE1 เนี่ยแหละมา test นะครับ แล้วก็อาจจะมี กระดี่ R1 R2 ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะมาที่นี่ก็เข้า Google Map พิมพ์ชื่อ Pilot 111 นะครับ เป็นสถานที่ตกปลาที่เรียกได้ว่า ดูสะอาดสะอ้านมากๆนะครับ แล้วก็ที่จอดรถสะดวกสบาย ไม่ไกลจากตัวกรุงเทพออกมาเท่าไหร่นะครับขับรถแป๊บเดียวแล้วก็มีที่พักแบบสำหรับขั้นที่จะค้างคืนด้วย นะเดี๋ยวตามไปดูกันครับวันนี้ว่าเราจะมีแต้ม กลับร้านหรือเปล่านะครับมาแล้ว เดินเทสแล้ว
โดนแล้วเหรอ
เราจะชมนี่ฮะ เราจะชมไอ้รอกตัวนี้ว่ามันตีเลื่อนดีจังนะแค่ ตีออกมาอย่างนี้นะ ฮะ
ไม่ติดเหรอ
โอ้ โหยี่สองศอกอะ กระดี่เข้มครับกระดี่เข้ม เข้มแบบ เพิ่งลงเลยฮะเพิ่งตีเลยครับเนี่ย นี่ไงเฮ้ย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  มันกลับไม่โดนเบ็ดวะเฮ้ยเฮ้ย
ยังอยู่เหรอ
เฮ้ย เฮ้ยหญ้าดิหญ้ามันมีติดดิ รู้หญ้าหรือเปล่า จะรู้ว่าหญ้าหรือเปล่า พยายามต้องมี โอ้ดีดีครับร่องนี้ครับ
โอ้ยเดี๋ยวนะ
เนี่ยมันกัดระแวงอยู่ไงมันยังไม่กล้าแบบวบเต็มไง
ตาม
เวลามันวิ่งตามมาบุ๋ยป่ะ
ตกบ
ผมที่ไหนมันไม่ใช่ปลาช่อน
ไม่ใช่ปลาช่อนมันไม่ใช่ปลาช่อนดูด้วย
นี่ไง นี่ไง นี่ไงไหนไงใครบอกย่าใครบอกย่า นี่ไง กูบอกแล้วก็ดีเทพไม่เกิน10 ไม้ โอ้ เฮ้ย ไอ้เหี้ยเบ็ดคมปะเนี่ย
สองหลุดแล้วนะ
อะไรวะ
สองหลุดแล้วนะ
อุ้ยครับกระดิ่งเทพอย่างนี้เรา ให้ความหวังว่ากับมันมากเลยวันนี้ ดูสูตรมันเป็นอย่างนี้นี่หว่า
โอ้
โอ้ยเสียดายใหญ่เลยนะ ดูวงน้ำเมื่อกี้เลย ดึงแบบโอ้โห แล้วพลังเบรกไอ้ตัวนี้มัน เจ๋งอยู่แล้วอ่ะ วันนั้นน่ะได้วันนั้นมาที่นี่เคาะเล่นๆนะ7 โลมั้ง เนี่ย เราให้ตามอยู่
ขึ้นไปแล้ว
ดำน้ำเลยนะ
ขึ้นสีน้ำ โอ้ย
มาแล้วมาแล้วครับ แพ้เลยครับคราวนี้
โอ้ดูไปนู่น
ปล่อยมันไปก่อนปล่อยมันไปก่อน เอาพี่ ดูเบ็ดสิครับ
8.5 8.5
0.6
อืม
ค่อยๆหลุด
น่าจะหลายหมื่นนะ ฮะ ฟังโอ้เลย เดี๋ยวว่าหักตรงนี้วิ่งไป น้ำมองไม่เห็นหรอก ต้องเข้ามาใกล้ๆถึงจะถ่ายน้ำได้ สาย PE1 นะครับ สาย PE1 วันนี้เรามาลองสาย PE1 เดี๋ยวว่าง ปลาตัวใหญ่ สายหน้า30รอบเท่าเก่า
โค้งโค้งหน้าดูเลย
คันของเรือหวีแล้วเนี่ย
โหดูโค้ง
คันเรือ
โอ้โห
ปลดอย่างเดียวเลยอ่ะ
วิ่งรอบสนาม
ผมจะเตรียมครีมเตรียม gripper มา นั่งนิ่งมา เดี๋ยวก็หลุดอีก
เปิดกล้อง
ตอนนี้กูหลุด4 ตัวแล้วไหม สวิงก็มีนะท้ายรถอ่ะ
เอาเดี๋ยวสวิงไหมนะ
ยิงครับ
เปิดน้ำ
อุ้ย ตัว
เบลเลอร์เลยครับ โอ้โห
ติดปลายปากหน่อยเดียวเอง อุ้ย ติดปลายปากหน่อยเดียวเองกูว่าสวิงมาไม่ทันแน่
สวิงสวิงจ้าโอ้โห
ดูดิ มีช้อนได้
ใหญ่มาก
หลายโลอยู่นะ
ช้อนเลยช้อนเลย เอาน้ำว่างไว้ก่อน
อย่าพูดเข้าวิดีโอกูเยอะกูจะตัด โอ้ยดูดิ ล้น <laughs> สวิง แล้วเอาครีมมาจับปาก ขึ้นมาสายสวิงแม่อย่าให้โดนเบ็ดให้โดนตัวเบ็ด เอา gripper มาจับ gripper จับปาก กุญแจรถคันละล้านกว่า
กุญแจ
มันเหยียบกูเฉยเลย มันเหยียบกุญแจรถกูเฉยเลยไอ้สัส มาดูกัน
กี่โลครับ
4 กิโลหน่อย
โอ้
4 กิโลนิดๆ เดี๋ยวกูขอภาพนิ่ง ใช่ไหม
ได้ครับสวยมาก
ปล่อยครับปล่อย เมื่อกี้ มีเฟรมเขาเป็นภาพนิ่งได้อยู่นะ พักพื้นก่อน เอาสวิงดัน ไงช่างภาพเหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหมครับเหยียบกุญแจรถกูได้มึง เร็วมาก ดูมันเหยียบกุญแจรถกูไอ้บ้า บรรยากาศ ร้าน นี่ครับวันนี้ตกอยู่ข้างนี้เลย
ดูมันตาม
นี่ดูมันวิ่งดูวิ่ง นี่
ปล่อยเล่นไปก่อนใช่ไหม
เอากูไปไปก่อน นู่นเห็นปะ บอกกูปล่อยแป๊บเดียวไปนู่นเลย
อ๋อตัว
โอ้ยดู มันขึ้นน้ำมาเห็นไหม ไม่ได้มาเห็นดู ร้อน ถ่ายคันถ่ายคนด้วย ถ่ายน้ำ ถ่ายน้ำเหรอ เฮ้ย เหมือนไม่ได้โดน ปากว่ะ มันมาทื่อๆว่ะ ฮะ
อย่าบอกนะว่าโดนข้างๆเหมือนคันที่เรา
หรือว่ามันว่ายไปโดน ฮะ
เหมือนโดนตัวที่เรา
มันโดน มันไม่ข้างเลยอ่ะ น่าจะใช่มันมาทื่อๆเลย
เอียงข้างเลย
เหมือนมันว่ายอยู่เดียว แล้วเราเดียวเซ้งไปมัน
ตีไปเกาะมันว่างั้นอ่ะ
เฮ้ย
อู้
ไม่ข้างหรอก เฮ้ยปลาอยู่ เราไม่อยากจะเดินตาม เพราะเดี๋ยวมันจะเสียคอนเซ็ปต์ เราก็ยืนที่เดิม ให้คันทำงาน
คันนี้มันโค้ง
เราอยู่หน้าคนครับ แต่ช่างภาพกูจะเป็นงานก็ประมาณ100 ล้านวิวคนเนี่ย ไอ้เหี้ยกูถ่ายปลาชะโดกินแม่งไปเข้าน้ำ เร็วจริง พอได้ปลาเสร็จปุ๊บหยิบสวิงมาเหยียบกุญแจรถกูอีก แน่นอนจริงๆไอ้ตัง อย่าเอาไปพันสิลูก ออกมาสิลูก โอ้ยตัวนี้ต้อง ลับไปเปิดร้านแล้วนะเว้ย
ความโค้งดูความโค้ง
วันนี้กลับไปเปิดร้านแล้วนะ2 โมงกว่าแล้ว เข้ากล่องโอ้ย
ขอทาง เตรียมตักเตรียมตัก เตรียมตักใส่ในจานเลย ทิ่มลงไปก็เถอะ
เดี๋ยวกลับลำให้เดี๋ยวยูเทิร์นให้
เอาทิ่มลงไป
ไปก่อน
ต้องสองมือโอ้ยตัก
ทำไมเนี่ยตักมาตักหลุดโอ้
เข้าแล้ว
ตายแล้ว
บูไปเลย โอ้ย มือหนึ่งกับ
นี่เลย ความหวังเราก็คง ไม่ผิดหวังครับ กระดี่แก้วนะฮะ กระดี่แก้ว เบ็ดถ่างนิดหน่อย นิดเดียวนะถ่างนิดเดียวนะ
นิดเดียว
ตานี้ถ่างนิดนึง ตานี้ถ่างนิดนึงนะแล้วนั้นก็โอเคไอตัวนั้นแหละที่มันอยู่ตาเดียวแหละ แล้วก็ช็อคหน้าไม่ใช่ช็อคดิฟูลคาร์บอน 100% ของน้าโรจน์30 ปอนด์สาย PE 1กับปลาไซส์4 โลฟานะครับแล้วก็รอกบาเลสต้า ซึ่งบาเลสต้าก็กำลังจะหมดแล้วนะโควต้านะครับ ที่โปรโมชั่นอยู่นะ ก็ จริงๆวันนี้ได้เยอะนะทั้งภาพนะ
ใช่
แต่มันหลุดตัวแรกหลุดไปมันก็หลุดกระนาวเลย เรานึกว่าเบ็ดไม่คม
สี่ครั้งสี่ครั้ง
นึกว่าเบ็ดงานจริงๆก็ไม่งานก็กินนะ ตอนนี้ ใกล้เวลาเปิดร้านแล้วคุณผู้ชม เราก็คงจะ ฝากภาพไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวตกเล่นถ้ามีภาพปลาเพิ่มเติมเยอะ จะมาลงให้ทีหนึ่งนะอาหารอร่อยราคาไม่แพงด้วย นะครับมากันที่ไพล็อท111แล้วกันนะปลาใหญ่ดี กล้ามขึ้นเลยทีเดียว
ถึงก็หอบเลยแล้วพี่
โอ้โห มันห้องไม่รหัสอ่ะ นี่ถ้าไปพันรหัสตรงโน้นนี่ไม่ได้เอากลับนะ
แต่มันดึ
ถึงเราจะสายเราดีก็เหอะมัน
งไปไกล
ได้แรงดีมาก ปลาแรงดีคือปลาเขาไม่ค่อยซ้ำเบ็ดที่นี่ เพราะว่าเวลาแขกที่เข้ามาตกเนี่ย มันจะบอกว่าแขกไม่เยอะก็ไม่ได้นะคือคนมันไม่ได้แบบเยอะพลุกพล่านมากปลาไม่ได้โดนเบ็ดทุกวัน นะมันก็ค่อนข้างแข็งแรง ฝากเอาไว้กับบ่อไพล็อท111นะครับผมนรกก็มาสั้นๆแบบนี้แหละนะคลิป เขาเรียกว่าอะไรนะทริปก่อนเปิดร้านของทุกวันเราจะไปแวะตกปลาไปโน่นไปนี่โน่น
ชูแวบ
ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับ ไอ้คุณมาอ้างปลาใหญ่ไม่ได้ปลาใหญ่ก็ต้องช้อนได้โหสวิงผม สวิงที่ร้านนโรจน์เดียวนะ
เอาครึ่งเลย
เป็นไงครับเป็นไงครับคุณครับลูกพี่ลูกน้องคุณทำปลา ผมหลุดไปครับช้อนปลายังไงครับ
คือประสบการณ์
ตัวเมื่อกี้นี่ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นี่ใหญ่กว่าไอ้ตัว4 โลอีกนะ
ใหญ่กว่าตัวก่อน
โอ
ประสบ้การณ์กับ มือสั่น
เห็นปลาแล้วกลัวเจอปลาไซส์นี้ เรียบร้อยไปเลยนะสรุปวันนี้หลุด4 ขึ้นมา1ได้ถ่ายรูปตัวเดียว
สี่
ไปกลับร้านเปิดร้านต่อได้ครับ ไปเดินทางด้วย รถลากเรือคันนี้